ศูนย์การค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะได้มีการจัดประกวดนะคะสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะรอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัดประจำปี 2562 โดยศูนย์การค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้จัดให้มีการประกวดนะคะสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับจังหวัดเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามให้แก่เด็กเยาวชนและก็ประชาชนโดยเป็นการส่งเสริมให้เด็กเหล่านี้นะคะได้นำหลักธรรมการประพฤติทางพระพุทธศาสนาและสามารถนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ โดยการประกวดก็แบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะคือประเภททีมหญิงล้วนชายล้วนในระดับประถมศึกษาประเภททีมหญิงล้วนชายล้วนระดับมัธยมศึกษาโดยปีนี้นะคะก็มีทีมสมัครเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 51 ทีมซึ่งทีมที่ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนจังหวัดเพื่อเข้าประกวดนะคะในระดับภาคซึ่งทีมชนะเลิศในระดับภาคจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาประจำปี 2562 อีกด้วย โดยผลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับจังหวัดโดยรอบชิงชนะเลิศนะคะที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่โดยได้จัดกันเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาร่วมกับห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่และบริษัทสมอทองหาดใหญ่ซึ่งระดับมัธยมศึกษาทีมหญิงได้แก่ชนะเลิศโรงเรียนวรนารีเฉลิมค่ะรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่โรงเรียนแจ้งวิทยารองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาค่ะและโรงเรียนที่รับรางวัลชมเชยได้แก่โรงเรียนชัยมงคลวิทย์และโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ ส่วนระดับมัธยมศึกษานะคะทีมชนะเลิศทีมชายได้แก่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญารองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ขณะที่ระดับประถมศึกษาทีมชนะเลิศประเภทหญิงค่ะได้แก่โรงเรียนชุมชนบ้านทางควายรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่โรงเรียนบ้านระโนดรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนบ้านท่าไทรและรางวัลชมเชยได้แก่โรงเรียนแจ้งวิทยาและโรงเรียนทวีรัตน์ค่ะส่วนระดับประถมศึกษาทีมชายได้แก่โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะก็คือโรงเรียนบ้านทางควายรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูลและรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนแจ้งวิทยาค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเพื่อเข้าประกวดในระดับภาคต่อไปนะคะ